เราก็อยู่กันที่บูธของ EMmotor อีกหนึ่งรุ่นครับผม นี่นี่มานี่มานี่พี่กรพี่กรอยู่นี่ อยู่
สนใจเดี๋ยวน้อง
อยู่ที่รุ่น Owen Long Range ครับมันมันยังไงอะสเปคยังไงบ้าง
ใช่แล้ว EM Owen Long Range นะคะ ก็คือเป็นสเปคที่เทพมากเลยค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับไรเดอร์
อืม อ่า
อ่าเพราะว่าของเราเนี่ยเรื่องตัวจริงของเรื่องประหยัดน้ำมันนั่นเองประหยัดเรื่องของค่าใช้จ่ายเพราะว่า
อ่า ประหยัดเรียกว่าประหยัดค่าใช้จ่าย
ใช่ ถูกต้องเพราะว่าเราไม่ใช้น้ำมันนั่นเลยนะคะแล้วก็ง่ายๆค่ะ
อืม อ่า
ใครที่ต้องการขับทางไกล เพราะได้ถึง
อืม
สองร้อย กิโลเมตรด้วยใช่ไหมคะ แล้วตัวเนี้ย สามพันห้าร้อย วัตต์ แล้วก็แอมป์ของเขาเนี่ยเยอะอีกด้วย
อืม
เจ็ดสิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์เลยอ่ะ
โอ้ร้อยแอมป์ก็คือวิ่งได้ยาวเลยนะระยะทางได้ไกล่เลย
ใช ถูกต้อง
ไฟหน้าอยู่ข้างล่างนะ เพื่อนๆเขาดีไซน์เห็นไหมมาดู นี่ดีไซน์เก๋เลยอยู่ด้านล่างนะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็เป็นตัวที่ชุดแฮนด์นั้นไม่กว้างมากนะจะขี่ง่ายนะ ผู้หญิงก็ขี่ได้สรีระรถเนี่ยเล็กเลยไหนลองนั่งดูนี่ลองนั่งดูนี่นี่ฮะราคาที่เปิดมาเป็นพิเศษก็คืออยู่ที่
ขี่ได้หมด
เจ็ดหมื่นแปดพัน
หกร้อยสี่สิบค่ะ
หกร้อยสี่สิบบาทนะ
ซึ่งตัวนี้นะคะเรามีรัฐบาลออกให้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนั่นเอง
อ่าก็คือซับก็เรียกว่าเป็น อี วี สามจุดศูนย์ ซับนั่นเองนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ยู อาร์ วัน ด้วยนะ แล้วก็อ่าเราได้ของตัวมอกด้วย เผื่อท่านไหนเนี่ยที่สนใจสามารถมาดูได้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะคะ
จดทะเบียนได้
ถูกต้องจดทะเบียนได้ถูกต้องแล้วก็การออกเนี่ยใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น
กับขี่บนถนนได้
ไม่ต้องมีคนค้ำค่ะ
อืม
ไม่เกินประมาณ สอง นาทีรู้ผลเลยด้วย ไวมาก
โอเคเลยครับผม
อืม
เอาแค่นี้ก็ได้ที่